กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เลขลาวพัฒนาทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่ต้องรอนาน มาแล้วท่านผู้ชม ปล่อยต่องวดแล้วนะคะ ลาวพัฒนาปู่สังขะเด้อท่านผู้ชม เป็นจังใดท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา ได้นำปู่บ่ ปู่สังขะ หนูน้อยว่าแล้ว อย่าถิ่มอย่าปาท่านผู้ชม เลขปู่สังขะได้บ่น้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ปู่สังขะ เต็มเต็มตรงตรงๆ เสียดายเนาะท่านผู้ชม ปู่ไปเน้น 90 เลขออก 08 ท่านผู้ชม เลขวินเข้า 08 เลขเด่นเข้า 0 หนูน้อยมักเลข 9 กับเลข 0 แฮงท่านผู้ชม หนูน้อยมักแฮง หนูน้อยได้ หนูน้อยรูด 0 หนูน้อยฟันในคลิปบอกพ่อแม่พี่น้องรูด 9 เนาะท่านผู้ชม หนูน้อยขอโทษเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าในใจหนูน้อยมัก 9 กับ 0 ให้เลือก เลือก 9 เสียดายเนาะท่านผู้ชม คันออก 90 นี่ โอ้ย ท่านผู้ชมบ่อยากเว้าถึง มัก 90 แฮง เอาท่านผู้ชม สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ มีท่านใดได้นำปู่บ่ท่านผู้ชม หนูน้อยก็ได้นำปู่เด้อท่านผู้ชม แล้วก็เอาชนกับเลขแม่ FC เลขหลักร้อยหนูน้อย หนูน้อยว่าแล้วท่านผู้ชม เลขหลักร้อยหนูน้อยกับเลขแม่ FC มันชนกันยามใดมันบ่หลุดท่านผู้ชม 8 กับ 9 อยู่ที่ว่าเฮาสิตัดสินใจถืกบ่ว่าเฮาสิรูดตัวใดเนาะท่านผู้ชม เอางวดหน้าสู้ต่อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดถืกยินดีนำ ท่านใดบ่ถืกสู้กันต่อไปเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม มาเบิ่งกันก่อนเนาะค่ะเนาะว่ามีสำนักใดเขาแน่ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟปู่สังขะหรือเซียนท่านอื่นเนาะค่ะเนาะ ติดต่อแอดมินหนูน้อยที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญ หรืออยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟ แต่ละเซียน แต่ละท่านเด้อค่ะเด้อ ขอสมุดได้ที่เบอร์โทร 0926325513 นะคะ ท่านผู้ชม เป็นคือคำหนูน้อยว่าบ่ เลขปู่งวดนี้ลุยต่อท่านผู้ชม ปล่อยมาแล้วนะคะ ปู่สังขะ เสียดายเนาะท่านผู้ชม ถ้า 9 มา 90 แน่นอน หนีบ่พ้นท่านผู้ชม เข้า 08 ตรงๆ ท่านผู้ชม แถวนี้ข้างบนเน้นตรงๆ ถ้ามาจะมาบน แถวกลาง บนล่างไปกลับด้วยนะคะ แถวล่างถ้ามาก็จะมาล่าง ส่วนมากจะมาล่างเด้อท่านผู้ชม ปู่สังขะ แม่นมากๆ เลยค่ะเด้อ หนูน้อยว่าแล้วว่าอย่าถิ่มอย่าปา เลขปู่มาแล้ว งวดหน้าถึงสิจับบ่เข้า เจาะบ่เข้า เลขเด่นต้องมีให้เห็นแน่นอนท่านผู้ชม เด่นเดินดี รวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยแหมท่านผู้ชม คือเป็นจังซี่ล่ะท่านผู้ชม เข้าที่เด่น 7 สูตรนี่หลุด สูตรนี่หลุดบ่เกินสามงวดดอกท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัวเป็นไปตามคาด หนูน้อยว่าแล้ว เป็นไปตามคาด 1 กับ 5 สูตรสองตัวสูตรสอง หนูน้อยคิดว่ามันสิหลุดอยู่เด้ท่านผู้ชม สองสูตรนี่ หนูน้อยบ่คิดมักเลย เลขไม่มาด้วยกันดับคู่เอาอยู่นะคะ แล้วก็เป็นเลขเด่น เป็นเลขเด่นที่มาได้หนึ่งถึงสองตัว แต่จะไม่กอดคอกันมา งวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม สูตรร่วมเด่นห้าสูตรหนูน้อย จับคู่กันบ่ได้เนาะท่านผู้ชม ไปคนละทิศละทาง งวดหน้าตามต่อท่านผู้ชม พ่อจ่อยหนูน้อยว่าแล้วท่านผู้ชม ของพ่อจ่อย ถ้าจับคู่ของพ่อนี่แม่น อีกท่านหนึ่งท่านผู้ชม ของพ่อจ่อย เป็นอาจารย์ที่จับแม่นอีกท่านหนึ่งเด้อค่ะเด้อ จับคู่ เลขเด่นบ่มา เขาจับคู่ 72 ตรงๆ แม่นบ่ บ่แม่นท่านผู้ชม 72 ตัวกลับ ดับหน่วยบนเอาอยู่นะคะ ดับบนทุกหลักเอาอยู่นะคะ ดับเอาอยู่ทุกหลักนะคะ ตามต่องวดหน้าเด้อค่ะเด้อ แม่นางท่านผู้ชม พ่อมาเน้นใส่บ่มาเด้อท่านผู้ชมของแม่นาง เข้ามองใด เข้าพี้ท่านผู้ชมของแม่นาง 80 เข้าวิน 7 เข้าวินเด้อท่านผู้ชม เลขลับแม่ FC เข้าไปที่เด่น 0 นะคะ หนูน้อยมักแฮง 0 กับ 9 ตามต่อเนาะค่ะเนาะ เลขลับสามหางแม่ FC ถึงจะบ่กอดคอกันมา แต่เป็นเลขเด่นที่เดินแม่นมากๆ เด้อค่ะเด้อ จับจุดเด้อท่านผู้ชม จับจุดให้ได้ พ่อกม.10 ท่านผู้ชม เมื่อวานนี่ของพ่อหลุดเด้อค่ะเด้อ ของพ่อหลุดนะคะ งวดหน้าของพ่อกม.10 บ่ได้เด้อท่านผู้ชม พ่อกม.10 ไม่ว่างนะคะ พ่อเดินทางไปที่ต่างจังหวัด ไม่มีเวลาทำหวยให้นะคะ คลิปหน้า งวดหน้าพ่อกม.10 ขอหยุดก่อนนะคะ หลักร้อยแอดน้อยท่านผู้ชม มาตามนัด เข้าสองโต หลักร้อยเดินดีมากเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเดินดีหลักร้อยเด้ท่านผู้ชม เดินได้ทุกหลัก เน้นหลักร้อย แต่ไปได้ทุกหลักเด้อค่ะเด้อ หลักร้อย อาจารย์ต้อยนำโชค เข้าไปที่เด่น 0 เจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อ เจาะไม่แตกนะคะ พ่อเสียงเงิดท่านผู้ชมเข้าไปที่เด่น 8 8 กับ 7 มาหมดตัวท่านผู้ชม เจาะแตก ของพ่อเสียงเงิดท่านผู้ชม 12 คู่ 12 หางนี่ ตั้งแต่วางมาคือเข้าดีแท้ท่านผู้ชม 12 คู่สามงวดซ้อนแล้วเด้ท่านผู้ชม แม่นบ่ เลขพ่อเริ่มเข้าแล้วเด้อท่านผู้ชม พ่อเสียงเงิด เลขเด่นเข้าทั้ง 7 ทั้ง 8 งวดหน้าตามต่อเด้อค่ะเด้อ แอดกาแฟดำท่านผู้ชม ของแอดกาแฟดำ บ่เข้าเด้อค่ะเด้อ ไม่เข้านะคะ เลขติด เลขเด่นบ่มาหมดท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม ต่อมา มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ปู่สังขะ หนูน้อยว่าแล้วอย่าเผลออย่าพลาดเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ของปู่สังขะ ถ้าเฮาเผลอยามใดมาโลดท่านผู้ชม ก็เป็นยังบุญหนูน้อยอยู่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี่หนูน้อยมักเลขนำปู่ 9 กับ 0 มันมาชนกัน 1 บ่ค่อยมักปานใดท่านผู้ชม ไปชนสูตรสองตัวมาหนึ่งตัว มันเบิ่งได้ มันจับจุดได้อยู่เด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางปู่เด้อค่ะเด้อ ปล่อยต่องวดเลยนะคะ หนูน้อยบ่ทันได้เฮ็ดสูตรหนูน้อยเบิ่งอยู่เด้อท่านผู้ชม บ่รู้ว่าสิชนกับของปู่บ่งวดนี้ บ่ทันได้เฮ็ดเบิ่งอยู่ท่านผู้ชม กับของแม่ FC กับหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งท่านผู้ชม ถ้าหลักร้อยหนูน้อยกับของแม่ FC ชนกัน เอาอีกท่านผู้ชม ถ้าบ่ชนกัน สูตรหลักร้อยหนูน้อยกับของแม่ FC จับใส่กันได้เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยไปเทียบเบิ่งแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอาไปเทียบเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เก็บสถิติไว้บ่ท่านผู้ชม สูตรหลักร้อยกับสูตรแม่ FC เลขลับสามหางเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้หนูน้อยขออนุญาตใส่ปากกาเมจิสีดำเด้อค่ะเด้อ ปากกาเมจิหมดท่านผู้ชม ออกไปซื้อแล้วบ่มีสีน้ำเงิน สีอื่นก็บ่มีท่านผู้ชม มีแต่สีดำอย่างเดียวนะคะ สีใดเขียนถ้าเลขมันสิเข้า มันก็เข้าคือเก่านะท่านผู้ชม ปู่สังขะเลขวิน เลขวินงวดนี้ได้ 9 0 1 3 4 5 ท่านผู้ชม เลขวินของปู่งวดนี้ได้หกตัว โอกาสสามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม โอกาสสามตัวแตกเป็นไปได้นะคะ ต่อมาเลขเด่น เลขเด่น 9 0 1 เด่นตัวเก่าเนาะท่านผู้ชม วังหนึ่งหันก็ได้ 901 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็ได้ 901 ท่านผู้ชม เด่น 901 93 94 95 03 04 05 13 14 และ 15 นะคะ สามตัวมี 9 1 5 9 1 6 0 1 5 0 1 6 งวดนี้ท่านใดจะรูด ท่านใดจะรูด รูด 9 เด้อค่ะเด้อ รูด 9 นะคะ เน้นเจาะท่านผู้ชม ตำแหน่งเดิม 93 94 เน้นตรงๆ ถ้ามาจะมาบน 03 04 05 บนล่างไปกลับด้วย 13 14 15 เน้นตรงๆ ถ้ามาจะมาล่างเด้อท่านผู้ชม เลขปู่ส่วนใหญ่เน้นตรงเด้อท่านผู้ชม เลขปู่สังขะส่วนใหญ่เน้นตรงๆ นะคะ งวดนี้ปู่เจาะมาให้สามคู่สามหางเด้อท่านผู้ชม 03 95 14 หม่อง 95 พ่อแม่พี่น้องอย่าถิ่มเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหม่อง 95 ตำแหน่งนี้มาดีที่สุดกว่าหมู่เด้ท่านผู้ชม มาดีกว่าหมู่ มาดีที่สุดกว่าหมู่ อ่ะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะนะคะ ประจำงวดวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 ท่านผู้ชม เลขเด่นปู่กลับเข้ามาแล้วเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นปู่สังขะเดินดีมากนะคะ ถ้าบ่มักปู่จับคู่ให้ พ่อแม่พี่น้องเอาไปเทียบใส่กับท่านอื่นเด้อค่ะเด้อ หรือเอาไปเทียบใส่กับเลขเจ้าของเด้อท่านผู้ชม เด่น 901 เอา สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ